รถสองแถวขนาดกลางพากลุ่มทหารรับจ้างเดนตายแล่นลับโค้งถนนไปแล้ว ผมยืนมองดูฝุ่นที่คลุ้งขึ้นมาเต็มถนนด้วยอาการเหม่อลอย ในใจภาวนาให้ทหารเหล่านั้นเดินทางกลับประเทศไทยด้วยความปลอดภัย กลับไปเป็นหลักของครอบครัวซึ่งยากจนข้นแค้นแทบเลือดตากระเด็น เมื่อหันมาสำรวจดูตัวผมเองน่าสมเพชนัก ชั่วชีวิตที่ผ่านมาก็ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันพอที่จะแสดงให้เห็นว่าตั้งหลักได้ เงินเดือนเดือนหนึ่งของอาชีพทหารรับจ้างก็ถูกจับจ่ายไปกับอบายมุข108ทั้งที่รู้ว่ามันไม่ดีก็อดที่จะเกลือกกลั้วกับมันไม่ได้ ดังนั้นคนบาปหนาเยี่ยงผมก็เลยต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสมรภูมินรกแห่งนี้อยู่ตลอดไป ตลอดไปจนกว่าชีวิตจะสิ้น ทหารรับจ้างทั้ง10คนที่กำลังหลบหนีไปเวียงจันทร์อาจจะกลายเป็นเศรษฐีไปในชั่วพริบตา บก.333 มีข้อสัญญาเอาไว้ว่า ถ้าทหารรับจ้างคนใดสาบสูญหรือเสียชีวิตจากการรบในสงครามลาว บก. 333 จะต้องจ่ายเงินให้แก่ครอบครัวของทหารรับจ้างผู้นั้น รายละ 100,000 บาทโดยไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น ด้วยกลเม็ดและชั้นเชิงทหารรับจ้างผู้สาบสูญในแต่ละนามก็เลยกลายเป็นเศรษฐีไปโดยปริยาย และผมก็จะจำหน่ายยอดสาบสูญให้กับทหารรับจ้างกลุ่มนั้นด้วย ช่วยให้เพื่อนฝูงกลายเป็นเศรษฐีทั้งทีมัวแต่มานั่งตะขิดตะขวงใจ มันก็ผิดลักษณะคนมักน้อยอย่างผมหมดนะสิครับ ชีวิตเป็นของไม่แน่บางทีชีวิตเสงเคลงของผมอาจจะโซซัดโซเซไปพบกับพวกเขาเหล่านั้นอีกครั้ง และครั้งนั้นก็จะได้พิสูจน์ถึงน้ำใจซึ่งกันและกัน แต่ความจริงแล้วที่ช่วยเหลือครั้งนั้นใช่ว่าผมจะคิดเอาบุญคุณแก่พวกเขาเหล่านั้นก็หาไม่ ที่อยู่บ้านช่องของทหารรับจ้างดังกล่าวผมก็ไม่เคยรู้จักมักคุ้น ความสุขทางใจของคนบาปหนาอย่างผมหรอกครับ ที่ทำให้ต้องหลวมตัวตกกระไดพลอยโจรไปกับพวกเขาด้วย อาหารเสร็จแล้วยืนเมอแนมอีหยังอยู่คะ เสียงหวานละลื่นหูของนีนาดังกังวานอยู่ใกล้ๆผมสะบัดศีรษะความรู้สึกที่กระเจิดกระเจิงกลับเข้าที่นึกถึงสัญญาที่ให้ไว้ว่าจะไปทานอาหารกับนีนาขึ้นมาทันที ผมหันขวับกลับมามองดูนีนาพระเจ้าช่วยผู้หญิงแมวที่ยืนแก้มบุ๋มอยู่เบื้องหน้าของผมอยู่ในขณะนั้นไม่ใช่นีนาคนเก่าซะแล้ว กางเกงบลูยีนสีน้ำเงินฟิตเปลี้ย ฟิตเสียจนตะเข็บตรงบริเวณสะโพกแทบปลิออกมาเนื่องจากอำนาจของเนื้อหนังที่อวบอูมนั้น เสื้อยืดสีน้ำเงินเข้มแบบสปอร์ตมีตราดอกกุหลาบขาวติดหลาอยู่ที่หน้าอก ยามเธอหายใจสะท้อนเจ้าดอกกุหลาบช่อนั้นเต้นละลิกเป็นจังหวะอย่างมีชีวิตชีวา ขณะนั้นนีนาเป็นหญิงสาวที่แต่งกายทันสมัยเปรียบ ชุดแต่งกายผืนเมืองที่ลุงลังของชาวแมวถูกลอกคราบออกไปจนไม่เหลือไม่หลอ นีนาดึงแขนของผมเข้าไปกอด สัมผัสแรกที่รู้สึกก็คือเนื้อหนังสองก้อนเบียดกระชับนุ่มนิ่มอยู่กับบริเวณข้อศอกด้านซ้าย ไม่ได้ใส่อะไรจริงๆนั่นแหละครับ สายตาและข้อศอกของผมมันฟ้องตัวเองว่า นอกจากเสื้อยืดสปอร์ตตัวนั้นแล้วนีนาไม่ได้สวมใส่อะไรเลยจริงๆขนเจ้ากรรมดันลุกสู้ขึ้นมาเฉยๆ ผมหันหน้าหันหลังสำรวจดูบริเวณรอบๆตัว เมื่อไม่มีใครสนใจผมก็แอบขโมยปลูกหอมบนไล่แก้มนีนาเสียฟอดใหญ่ ผมกับนีนาเดินกอดเอวกันมุ่งหน้าเข้าไปในตลาดเมืองนาซูท่ามกลางสายตาที่จ้องมองอย่างฉงนสนเท่ของพนักงานสนามบินที่ต่างก็คงจะพากันสงสัยว่า ผมไปคว้าเอาสาวแมวโมเดิร์นมาจากไหนกัน บ้านของนีนาปลูกอยู่ท้ายสนามบิน ลักษณะของบ้านค่อนข้างจะมีฐานะพอสมควร นีนาเล่าเรื่องราวของเธอให้ผมฟังอย่างละเอียดถี่ถ้วน นีนากับทองเพชรเพิ่งจะมั่นหมายกันไม่ถึงเดือน ทั้งสองคนรวบรวมทุนเข้าหุ้นกันค้าขายเครื่องดื่มที่สนามบินล่องแจ้ง ทองเพชรจะเป็นคนเดินทางไปซื้อเครื่องดื่มจำพวกเป๊ปซี่และเบียร์กระป๋องจากเวียงจันทร์โดยทางเครื่องบินฟรีของอเมริกา ต่อจากนั้นนีนาก็จะติดตามคู่มั่นของเธอไปช่วยขายของที่สนามบินล่องแจ้งในตอนเช้าตรู่ของวันต่อมา วันหนึ่งวันหนึ่งมีกำไรเกือบ600 บาท ความหวังที่ตั้งเอาไว้คือจะรวบรวมกำไรทั้งหมดเอาไว้ทำทุนในวันแต่งงาน การค้าเจริญขึ้นตามลำดับเธอก็เลยชวนทองเพชรและพี่น้องไปปลูกร้านขายของอยู่ที่ตลาดล่องแจ้งเสียเลย ร้านเปิดได้เพียง3 วันก็โดนกระสุนปืนใหญ่จากทหารเวียดนามเหนือพังทลายไม่มีชิ้นดี การระดมยิงของทหารเวียดนามเหนือทำให้ชาวแม้วทุกคนเริ่มอพยพออกจากเมืองล่องแจ้ง เธอกับทองเพชรก็เลยทิ้งร้านค้าอพยพกลับนาซูด้วยการเดินเท้า ทองเพชรเสียชีวิตจากการต่อสู้กับทหารเวียดนามเหนืออย่างสมศักดิ์ศรี นี่นาก็เลยกลายเป็นม่ายคู่มั่นมาจนกระทั่งบัดนี้ ประเพณีของชาวแมวนี่ก็แปลกเหลือหลายนะครับ ลูกสาวพาไอ้หนุ่มขึ้นบ้านแทนที่พ่อแม่จะออกมาพูดคุยด้วยกลับยกกระชุสะพายหลัง ชวนกันเดินหายออกไปจากบ้านซะนี่ อาหารเย็นผ่านไปอย่างอร็ดอร่อย ลาบงูเห่าทำให้เลือดลมของผมร้อนชาขึ้นมาอย่างช่วยเหลือไม่ได้ หลังจากอาหารเย็นไม่นาน ฝนหลงฤดูเมืองหนาวก็กระหน่ำลงมาอย่างชนิดไม่ลืมหูลืมตา ผมกับนีนาผลัดเสื้อผ้าลงไปช่วยกันลองน้ำฝนอย่างสนุกสนาน3 ชั่วโมงเต็มๆฝนก็ยังไม่ยอมหยุดจนกระทั่งรัตติกาลได้คืบคลานเข้ามาอีกครั้ง ผมกับนีนานั่งคุยกันอยู่ในห้องนอนตะเกียงหลัวดวงเล็กๆลิบหลีอยู่ข้างๆน้ำมันก๊าซที่เหลืออยู่น้อยเต็มทีทำให้ไฟหรี่ลงทุกขณะ อสุนียบาทคลางกระหึ่มอยู่เบื้องนอก ต้นไม้ใหญ่ข้างๆบ้านล้มคลืนลงมาได้ยินถนัดหู สายลมกันโชกเข้ามาในหน้าต่างบานเดียวที่พเยอพยาบอยู่นั้นทำให้ตะเกียงดับวูบ นีนาผวาเข้ากอดผม มือทั้งสองข้างของเธอกระวัดคล้องคอของผมเอาไว้แน่น ผมก้มหน้าลงไปพอดีก็เลยเจอกับริมฝีปากลูบกระจับคู่นั้นพอดิบพอดี ลมหายใจของเธอร้อนเผาๆเหมือนกับลมหน้าแล้ง ในขณะที่กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มอยู่นั้นผมก็ได้ยินเสียงผิดปกติดังขึ้นมาณบริเวณบันไดหน้าห้องของเธอ ผู้ใด นีนาถามออกไปเป็นภาษาแมวด้วยน้ำเสียงที่ผมเกือบจำไม่ได้ แม่เองนีนา เสียงแหบๆของแม่ของนีนาดังลอดประตูเข้ามาได้ยินถนัดหู ผมสะดุ้งเฮือกมือทั้งสองข้างควานหากางเกงเป็นพัลวัน นีนาเอื้อมมือมาคว้ามือของผมเอาไว้แน่นปากก็ร้องดุแม่ของเธอออกไปด้วยน้ำเสียงฉุนเฉียว ใสแม่ว่าสิบกลับคืนเนี่ย นี่นามีแขกแม่ไปนอนกับกิมล่องกันละกันเด้อ มีเสียงบ่นพึมพำอยู่หน้าห้องชั่วครู่ผมก็ได้ยินเสียงย่ำเท้าลงบันไดไป ให้ตายเถอะครับ ถ้าเป็นเมืองไทยป่านนี้ผมโดนเฉาะกระบาลแยกไปแล้ว ประเพณีแมวก็แปลกเหลือหลาย ลูกสาวจะมีสามีทั้งทีต้องเสือกสายไล่แม่ให้เปลี่ยนที่นอนซะด้วย นีนาเหมือนกับหมาเจนศึก ทุกสิ่งทุกอย่างเธอเป็นฝ่ายบริการให้ผมทั้งสิ้น สามยกของมวยไทยผ่านไปได้อย่างสบายสบาย พอขึ้นยกที่สี่นักมวยสมัครเล่นอย่างผมก็ขาปัดขาเป๋ หายใจหอบเหมือนกับหมาบ้าแดด หูอื้อตาลายเพดานมุ้งสีขาวที่อยู่ในความมืดหมุนเคว้งเหมือนกับกังหัน ผมรู้สึกวูบลงไปเหมือนกับหนังขาด ก่อนที่ความรู้สึกจะโบยบินออกจากร่างผมได้ยินเสียงนีนาบ่นพึมพำเป็นภาษาบ้านเกิดของเธอฟังไม่ได้สับ ผมสลบสลายไม่ได้สติจนกระทั่งรุ่งเช้า ลืมตาขึ้นมาก็มองเห็นแสงอาทิตย์สาดเป็นลำดับเข้ามาทางช่องหน้าต่าง ผมกวาดสายตามองไปรอบๆชุดเครื่องแบบที่เหม็นสาบของผมหายไปจากขอตะปูข้างฝา ซองสีน้ำตาลปึกใหญ่ที่นอแมนให้ผมไว้วางอยู่ใกล้ๆหมอน เสียงอ้อแอ้ของจ่าสรศักดิ์พุทธาแหกปากร้องตะโกนเพลงสัปโดกสัปดน เลียนแบบทำนองเพลงแหล่ของพรพิลมดังลั่นอยู่ข้างๆบ้าน คนทันพลันหยุดคิดคิดทำบุตรตอนฟ้าสาง อิงแอบแนบน้องนางก่อนฟ้าสางจึงล้างหน้าไก่ คนทันพลันขึ้นห้องไปเจอนวลน้องสเป็นน้องใน ไกลมีเด็กกล้าใส่คลีนบางบอยกูเจอน้องในเข้าให้แล้วโธ่เอ้ยมาเนื้ออย่างกับกูน้องในแดกซะแล้วล่ะนี่ พูดพลางจ่าสรศักดิ์ก็ร้องเพลงยอดฮิตของธานินขึ้นมาอีกครั้ง โอ้เราเป็นน้องอีกแล้วหรือนี่ อย่างนี้ทุกทีหรือที่มีอะไรกับผู้หญิง มีเสียงหัวเราะประสานกันขึ้นมาเกลียวกลาวผมค่อยๆโงศีรษะที่หนักอึ้งขึ้นมาจากหมอนลุกขึ้นเดินกระย่องกระแย่งไปที่หน้าต่างก็มองเห็นจ่าสรศักดิ์พุทธายืนงอกแงกปลดกระดุมกางเกงงัดเครื่องเยี่ยวออกมาสำรวจอยู่ไปมา ปากก็ร้องเพลงไม่ขาดระยะท่ามกลางกลุ่มทหารรับจ้าง 3-4 คนที่มีอาการสลึมสลือพอๆกับจ่าสรศักดิ์เงยขึ้นมาพบกับผมเข้าพอดี เขาหัวเราะกลากกล่าวทักทายผมด้วยน้ำเสียงอ้อแอเหมือนกับคนลิ้นไก่สั้น สวิดัสสวัสดี รู้สึกว่าโลกมันจะกลมจริงๆซะแล้วพบกันอยู่เรื่อยหนิงไหมครับของเฟ พวกผมแย่หน่อยโดนขูดไปคนละ150 บาทแถมยังมีรายการน้องในให้ผมซะอีกด้วย ทำไมบิ๊กแมนหน้าถึงซีดเป็นไก่ต้มอย่างนั้นล่ะครับโอ้ยผมรู้แล้วแหละ พูดจบจ่าสรศักดิ์ก็เดินโงนเงนไปที่โอ่งน้ำซึ่งขณะนั้นนีนากำลังนั่งซักชุดเครื่องแบบของผมอยู่พอดี อีหนูเธอทำอะไรนายภาษาของเธอถึงเหี่ยวออกมาอย่างนั้น เร็วๆเอาเงินนี้ไปซื้อโอวัลตินไข่ลวก5 ฟองมาให้นายภาษากินซะ แล้วถ้าร้านหมอเปิดแล้วก็ซื้อยาแก้หนองในมาให้ค่อย3 เม็ดด้วยเด้อ จ่าสรศักดิ์หยิบธนบัตร100 กีบออกจากกระเป๋ายื่นส่งให้นีนาด้วยท่าทางงอกแงก คงจะเป็นด้วยความเมาจัดจ่าสรศักดิ์ก็เลยเซถลาหัวทิ่มโคลงลงไปในอ่างน้ำขนาดใหญ่ซึ่งบรรจุน้ำเต็มปลี ท่ามกลางเสียงหัวเราะคลื่นใหญ่ของผู้ที่มองเห็นเหตุการณ์รอบๆด้าน ผมผลุบหน้าคลานลงไปนอนดูเพดานห้อง มือข้างหนึ่งสัมผัสซองเอกสารก็เลยหยิบขึ้นมาเปิดดูด้วยอาการเหนื่อยๆธนบัตรดอลลาร์ชนิดใบละ20 ดอลลาร์แลบออกมาจากแผ่นกระดาษสีขาว ผมดึงมันออกมาทั้งปึกด้วยความสนเท่ เงิน 1,500 ดอลลาร์วางท้าทายสายตาอยู่ข้างๆ กระดาษคำสั่งให้พักผ่อน3 วันถูกกระแสลมพัดปลิวว่อนออกไปทางช่องหน้าต่าง นอร์แมนปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาที่ให้กับผมเรียบร้อยแล้ว1 คืนผ่านไปอย่างกระอักเลือด นีนาเหมือนกับแม่หมาถูกโดบยาเธอปลนเปลือผมด้วยอาหารและโสมเกาหลีชั้นดีแถมตบท้ายด้วยเบียร์ดำคอหมาป่าที่ลือชื่อไม่ขาดระยะ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับผมจะไปไหนรอดทั้งเนื้อทั้งตัวของผมเหลือแต่ผ้าห่มที่นีนาคลุมให้เท่านั้นเอง จบตอนที่ 5 แล้วนะครับติดตามรับฟังตอนที่ 6 ภายในคลิปนี้ต่อไปได้เลยนะครับ นีนาลอกคราบเอาเสื้อผ้าของผมไปซักจนหมดเกลี้ยง พอซักเครื่องแบบเสร็จนีนาก็เข้ามาคลุกกับผมทำพิธีขอลูกไปจนกระทั่งตะวันตกดิน เช้า สาย บ่ายจนกระทั่งถึงเย็น ผมกับนีนาผลัดกันอาบน้ำ ไม่รู้ว่ากี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ก่อนตะวันจะตกดินเล็กน้อยหมาแก่อย่างผมก็หมอบสิ้นฤทธิ์นอนหายใจรวยรินอยู่บนที่นอน เพียงหนึ่งคืนกับหนึ่งวันสถานการณ์ของผมก็ยังยอบแยบถึงขนาดนี้ ถ้ายังขืนทู่สีอยู่ต่อไปเห็นทีหัวใจจะวายแน่ๆหนีนาออกไปจ่ายตลาดผมโซซัดโซเซลุกขึ้นแต่งตัว หยิบธนบัตรใบละ20 ดอลลาร์3ใบวางเอาไว้ใต้หมอนแล้วเดินโผเพมาที่สนามบินนาซู จับ chopper เที่ยวสุดท้ายบินหนีไปอุดรทันที ลาก่อนนี้นาแม่สาวแมวแรงสูงที่มีฤทธิ์เดช ชาตินี้ทั้งชาติเห็นทีจะเข็ดหลาบไปจนตาย พอผมถึงอุดรธานีเป็นเวลา 1:20 น.พอดิบพอดี พอลงจาก chopper ก็เจอกับนอร์แมนเจ้านายของผมที่เพิ่งจะบินกลับจากวังเวียงเข้าพอดี เป็นไงมั่งบิ๊กแมนท่าทางของคุณยังก็ผ่านการ hangover มาอย่างหนัก ถ้าว่างผมขอเชิญคุณเป็นแขกในงาน Mercenary Ball พบกันที่ Air Base Club คืนนี้ตอน 3 ทุ่ม Good luck ผมนั่งรถโฟล์กตู้ทึบของแอร์อเมริกาเข้าตลาดเมืองอุดร ยืนเตร่มองดูเสื้อผ้าสำเร็จรูปอยู่พักหนึ่งก็เลือกชุดซาฟารีสีน้ำตาลไหม เพื่อใช้สำหรับงาน Mercenary Ball ซะหนึ่งชุดด้วยสนนราคาเกือบ400 บาท ต่อจากนั้นก็เข้าร้านตัดผมโกนหนวดโกนเคราซะเอี่ยมอ่อง พอ 20 นาฬิกาผมก็มาเอ้อระเหยอยู่ในอ่างน้ำร้อนของห้องเบอร์ 110 ซึ่งเป็นชั้นบนสุดของสิริโฮเทลด้วยความสบายอกสบายใจเป็นครั้งแรกในการพักผ่อนที่กระอักเลือดครั้งนี้ 21 นาฬิกาผมพาตัวเองหลุดเข้าไปเป็นส่วนประกอบของแอร์เบสคลับ ซึ่งขณะนี้กำลังกระหึ่มไปด้วยเสียงดนตรีจากการบรรเลงของวง VIP อันมีชื่อเสียงของเมืองอุดร VIP เป็นวงดนตรีหนุ่มชาวไทยที่มีชื่อเสียงเป็นที่กล่าวขวัญของทหารอเมริกันและชาวต่างประเทศทั่วๆไป ด้วยลีลาการเล่นที่ถึงอกถึงใจและถูกต้องตามแบบฉบับดั้งเดิมอย่างไม่มีผิดเพี้ยน ทำให้ VIP ยืนยงอยู่ใน Air Base Club เป็นเวลาถึง2 ปีเต็ม ผมเดินเฉียดห้องดนตรีมุ่งหน้าเข้าไปยังห้องเล็กๆห้องหนึ่งซึ่งมีตู้รูปร่างเหมือนกับตู้ที่ตั้งอยู่ตามปั๊มน้ำมัน เรียงรายกันเป็นแถวๆมองดูลานตา แต่ละตู้ก็มีเจ้าหน้าที่ CIA ซึ่งแฝงอยู่ในคราบของพนักงานแอร์อเมริกันยืนโยกก้านเหล็กซึ่งโผล่ออกมาข้างๆตู้ เสียงดังกลุ้งกลิ้งโครมครามฟังไม่ได้ศัพท์ ใช่ครับมันคือ slot machine หรือไอ้โจแขนเดียวที่สูบเลือดได้อย่างสะเด็ดสะเดานัก ลักษณะการเล่นก็ง่ายและล่อใจเหลือประมาณ เพียงแต่ผู้เล่นแลกเหรียญดอลลาร์ชนิด50เซนต์หรือ1ดอลลาร์แล้วใส่เข้าไปในช่องที่อยู่หน้าตู้ พอเหรียญผ่านช่องเล็กๆลงไปก็จะมีเสียงกลุ้งกลิ้ง ดวงไฟที่อยู่ในตู้วูบวาบ ผู้เล่นถ่วงจังหวะอยู่ชั่วครู่แล้วดึงก้านเหล็กที่ยื่นออกมาเต็มแรง ถ้าดวงดีหรือจังหวะดึงบังเอิญเข้าล็อกของตู้เข้าก็จะปรากฏเสียงกลิ้งดังกังวานลั่น เจ้าของดอลลาร์ที่ยัดทนานอยู่ในตู้ก็จะไหลทะลักลงมากับพื้นเป็นสาย ลักษณะดังกล่าวเรียกว่าแจ็คพอต และเหตุการณ์ดังกล่าวนี้จะมีน้อยครั้งเหลือเกิน บางคนใส่เหรียญลงไปเป็นจำนวนร้อยๆเหรียญแล้วโยกจนหน้าดำหน้าแดงจนดอลลาร์ปลิวหายไปในชั่วพริบตา นึกโมโหขึ้นมาก็ผละไปหยอดเหรียญตู้อื่นๆดูบ้าง คนดวงดีที่ไหนไม่รู้ปลาดเข้าหยอดเหรียญโยกสล็อตแจ็คพอตล่วงกลาวลงท่ามกลางความเป็นเดือดเป็นแขนของเจ้าของตู้ที่เพิ่งผละออกไปอย่างสดๆร้อนๆแจ็คพอตที่ใช้กับ slot machine แปลว่าโชคดี แต่ในมุมที่ตรงกันข้ามถ้านำไปใช้กับสมรภูมิลาวในขณะที่ลูกยาวของข้าศึกกำลังยิงถล่มอยู่แล้วก็ ความหมายของมันจะผิดเพี้ยนกันอย่างหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวครับ ทหารรับจ้างหลบลูกยาวของข้าศึกบังเอิญแจ็คพอตโครมตกลงไปในหลุมมันก็สบายไป8อย่างเท่านั้นเอง เห็นไหมล่ะครับ คำคำเดียวกันแท้ๆถ้าเกิดไปใช้ในสภาพการที่แตกต่างกันความหมายของมันจะผิดกันลิบลับแบบนี้แหละครับ ทั้งที่รู้ว่า slot machine มันจะกินทุน 80% ของทุกๆเหรียญที่หยอดลงไป นักเล่นทั้งหลายก็อดที่จะท้าทายมันไม่ได้ และผมก็เป็นคนหนึ่งที่รวมอยู่ในคนจำพวกนี้ และผลของการท้าทาย50 เหรียญปลิวหายไปกับสายลมในเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ผมเดินตัวร้อนออกมาจากไอ้โจแขนเดียวมุ่งหน้าไปยังเคาน์เตอร์ซึ่งกำลังแออัดยัดเยียดไปด้วยคอทองแดงทั้งหลายที่กำลังซดของฟรีให้มั่วไปหมด คนผสมเหล้าเป็นคนอเมริกันนิโกรตัวยังกระตึก เขามองหน้าผมและเปิดยิ้มที่มุมปากพร้อมกับสำลากออกมาอย่างห้วนๆรับอะไรเดียพักพวก RPG7 ผมสั่งเหล้ามันออกไปด้วยอาการยียวนไอ้มืดหัวเราะกากพร้อมกับเอื้อมมือหยิบเหล้าวอดก้าเหล้าจีนเป๊ปซี่ที่วางอยู่บนชั้นเหนือเคาน์เตอร์ลงมาวางบนโต๊ะแล้วจัดแจงผสมกันอย่างคล่องแคล่วว่องไว คนที่สั่งเหล้าบ้าๆบอๆอย่างหรือมีอยู่คนหนึ่งเป็นหัวหน้าอัวเองไอ้ห่าดื่มเข้าไปได้ยังไงวะเหล้าวอดก้าผสมเหล้าจีนเมาตายห่าเอา ล่อซะมิสเตอร์ฟิลิปปินส์ หุ่นของผมมันคงจะคล้ายๆกับฟิลิปปินโน ไอ้มืดมันก็เลยสำลากยียวนกับผมเข้าให้ก่อน ผมกระดก RPG-7 เหล้าตำรับจีนแดงเทพรวดเข้าไปในกระเพาะ ดีกรีอันร้อนแรงของมันทำให้ลำไส้ของผมร้อนวูบวาบ หูตาสว่างไสวขึ้นมาทันที อัวไม่ใช่ฟิลิปปินส์อัวเป็นคนไทย หัวหน้าของหลือที่เพิ่งจะซัด RPG-7 ไปหยกๆอยู่ไหนวะ อัวต้องการพบ ถ้าหัวหน้าของหลือหัวแดงเหมือนกับลูกมะอึกแล้วก็ไม่ผิดตัวแน่ แม่นแล้ว มิสเตอร์นอร์แมนหัวหน้าของผมยืนอยู่โน่นครับนั่นนั่นนั่นหิ้วผู้หญิงเดินมาหาคุณแล้วครับ คำพูดที่ค่อนข้างจะยียวนเปลี่ยนแปลงไปในฉับพลัน ไอ้มืดเริ่มเสียงเรียบกับผมเมื่อรู้ว่าผมคือเพื่อนคนหนึ่งของเจ้านายโดยตรงของมัน Hi big man หรือไปเอ้อระเหยอยู่ที่ไหนตั้งครึ่งค่อนชั่วโมงนึกว่าจะไม่มาเสียแล้ว นอร์แมนใส่ชุดซาฟารีสีเดียวกันกับผมเหมือนกับนัดเอาไว้เน็กไทสีขาวชนิดใบพายทำให้เจ้านายของผมหนุ่มและเท่ขึ้นเป็นกอง ที่หลายเหลือก็คือหญิงสาวต่างชาติทั้งสองที่ขนาบข้างมาด้วยนั้นหุ่นเซ็กซี่เหลือหลาย บิ๊กแมนนี่มิสลอล่าเลขานุการส่วนตัวของผมและนี่มิสโมนาสุไลมานนางพยาบาลแสนสวยแห่งโรงพยาบาลแอร์เบสที่จะเป็น partner ให้กับคุณในงานที่น่าสนุกสนานของพวกเราคืนนี้ ผมยื่นมือออกไปสัมผัสด้วยอาการเผลอไผล มิสโมนาสุไลมานเป็นสาวลูกครึ่งสเปนฟิลิปปิโนที่มีเสน่ห์อย่างหลายกาจ ชุดลาตรีเปิดไหล่เปิดหลังตลอดแถมล่องอกเว้าลงเกือบมาถึงสะดือเล่นเอาเลือดความเป็นหนุ่มของผมแล่นปลุดปลาดขึ้นมาอีกแล้วความสลึมสลือจากฤทธิเดชของแม่สาวนี่นาปลิวหายไปเป็นปลิดทิ้ง Somewhere My Love จากการบรรเลงของ VIP คลางขึ้นอย่างอ้อยส้อยสุไลมานฉุดข้อมือของผมเข้าไปในฟลอร์ขนาดยักษ์ ซึ่งขณะนี้แน่นขนาดไปด้วยนักลีลาศของแอร์อเมริกัน สุไลมานซบหน้าลงกับซอกคอของผมจนกระทั่งความรู้สึกของผมสัมผัสกับลมหายใจที่หลอนพะเผาของเธอได้อย่างถนัดนี่ ไอ้ลมหายใจชนิดเดียวกันนี้ไม่ใช่หรือที่ทำให้ผมแทบกระอักเป็นเลือดมาแล้ว สุไลมานเบียดร่างกายของเธอกระชับกับผมแทบเป็นเนื้อเดียวกัน มือทั้งสองข้างของเธอแทนที่จะมาอยู่ในตำแหน่งของการลีลาศ เธอกลับโอบสอดเข้ามารัดแน่นอยู่บริเวณหลังของผมอย่างจงใจ ผมก็เลยกอดเธอเข้าบ้างเป็นการถอนทุนคืน ชีวิตทหารรับจ้างอย่างผมมักจะหนีเรื่องอย่างว่าไม่พ้นสักทีสินะ Somewhere My Love จบลงไปแล้ว คู่ลีลาศหลายสิบคู่ยังไม่ยอมลงจากฟลอร์นักดนตรีก็เลยต้องบรรเลงเพลงเก่าซ้ำขึ้นมาอีกท่ามกลางเสียงฮือฮาและเสียงปรบมือเกลียวกราว บิ๊กแมนออกไปที่ระเบียงดีกว่าค่ะข้างในคนแน่นเหลือเกิน สุไลมานกระซิบกระซาบกับผมแถมใช้ลิ้นไต่เดี้ยชัยชอนเข้าไปในหูของผมอย่างชำนาญ ขนลุกซู่ขึ้นมาทั้งตัว ผมย่ามใจขึ้นมาก็เลยฉกริมฝีปากจูบลงไปบนปากรูปกระจับที่บางเจี๊ยบคู่นั้น ริมฝีปากเจอกันพอดี สุไลมานปล่อยมือจากแผ่นหลังแล้วกระวัดขึ้นไปคล้องคอผมแน่น ต่อจากนั้นฉากการแลกน้ำลายก็บังเกิดขึ้นอย่างหูหลับตับไหม กว่าจะหลุดออกมานอกระเบียงสุไลมานก็ทำเอาผมแทบเข่าอ่อน ลวดลายการจูบของสาวลูกครึ่งยิ่งยงเสด็จญาติก็สาวแมวมากมายยิ่งนัก ผมกับสุไลมานยืนเบียดกันที่ริมระเบียงด้านหลังของแอร์เบสคลับ แสงไฟจากรันเวย์สนามบินที่สะท้อนเข้ามาทำให้ใบหน้าของสุไลมานผุดผาดและเซ็กซี่เหลือประมาณ ความสับสนของสนามบิน แอร์อเมริกันยังคงคับคั่งไม่มีอะไรผิดกับในตอนกลางวัน เครื่องบินขับไล่ตระกูลเอฟทั้งหลายแหล่บินขึ้นลงไม่ขาดระยะ ถ้าผมเดาไม่ผิดจุดหมายปลายทางของมันก็คือสมรภูมิเวียดนามใต้ที่กำลังเกิดการสู้รบอย่างชนิดเลือดท่วมแผ่นดินนั่นเอง สงครามที่ลบลาฆ่าฟันกันอย่างไม่มีที่สิ้นสุด นอร์แมนเล่าให้สุไลมานฟังว่าคุณเป็นเพชฌฆาตที่น่ากลัวที่สุดในสมรภูมิลาว คุณไม่กลัวบาปเหรอคะ คุณคงจะฆ่าคนมามาก เห็นหน้าตาและลักษณะท่าทางของคุณแล้วสุไลมานไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆสุไลมานกระซิบถามผมพร้อมกับใช้มือแกะกระดุมชุดซาฟารีของผมเล่นอยู่ไปมา ปากก็จำนันจาไม่ขาดระยะ ซื่อและเรียบร้อยจนผิดลักษณะของทหารรับจ้างทั่วๆไปที่สุไลมานเคยพบเห็นเป็นประจำในโรงพยาบาล เรียบร้อยจนสุไลมานคิดว่านอร์แมนหลอกสุไลมานซะแล้ว ผมแอบหัวเราะอยู่ในใจโธ่เอ้ยหน้าตาอย่างกระแจ็คพาแหลนแบบผมนี่ยังมีคนชมว่าซื่อและเรียบร้อยอีกหรือครับเนี่ย จบตอนแล้วครับคลิปนี้ผมรวบเอาตอนที่5กับตอนที่6มาอยู่ในคลิปเดียวกันเพื่อให้ท่านผู้ฟังได้มีอรรถรสในการรับฟังแบบยาวๆนะครับ ส่วนคลิปหน้าถ้าผมมีเวลาย้ำนะครับถ้าผมมีเวลาผมจะรวบเอา2ตอนหรือ3ตอนเข้ามาอยู่ในคลิปเดียวกันเหมือนกับคลิปนี้ อีกเช่นเคยนะครับขอบคุณที่กรุณาติดตามรับฟังนะครับฟังแล้วขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณหลายๆครับ